สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เรามา ดูลูกไก่ชุดนี้นะครับ อายุ2 เดือนนะครับ พ่อเป็น เกรียงไกรนะครับ พ่อเป็นเกรียงไกรแช่แข็ง7นะครับ พ่อเป็นเกรียงไกรผสมแช่แข็ง7แม่เป็นดำจะเกาะ ผสมกับ มณีแดงนะครับ ดำเจาะเกาะมณีแดงสายแม่ สายพ่อเป็นเกรียงไกรแช่แข็ง7นะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ ไก่อายุ2 เดือนนะครับ รุ่นพี่มีผลงานตีแสนนะครับ ชนแสนแล้วนะครับ นะ ฝากติดตามด้วยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0862355454 นะครับ ครับ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ 0862355454 นะครับ เพชรเชียงคำครับ สวัสดีครับ